เปิด10,000กูไม่ได้ไปเชียงราย เฮ้ยสวย น้อง ร้อนแน่ น้องน่าจะประมูลหมดแล้วสี่อย่าง ถ้าได้ไหมแก ได้
พร้อมไหม10,000ค่ะ 10,000แล้วค่ะ12,000ค่ะ 13,000ค่ะ เอาสิเอาสิ 14,000ค่ะ 14,000แล้วค่ะคุณพี่ รูปหลายใจของน้องผักขม 14,000 16,000 บาทค่ะ เอาสิเอาสิ ใจเย็นๆนะคุณพี่ 17,000 บาทค่ะ อุ้ย 17,000 บาทค่ะ มีใครจะให้มากกว่านี้ไหมคะ20,000ค่ะ โอเค20,000 บาทแล้ว หัวใจลงมาตรงนี้แล้วพี่ ฟูกสบู่20,000 บาทนับหนึ่ง มีใครจะให้ภาพหลายใจอีกไหมคะ20,000 บาท 21,000 บาทค่ะ 21,000 บาท 21,500 บาทค่ะ 21,500 บาทสำหรับรูปนี้ 22,000 บาทค่ะ อย่ายอมอย่ายอมคุณพี่เอาอีกเอาอีก 22,000 บาทค่ะ มีใครให้อีกไหมคะ 22,000 บาทนับหนึ่ง 12,000 เอ้ย 22,500ค่ะ 23,000 บาทค่ะ 23,000 บาทค่ะ สู้ไหมคะ สู้ไหม 23,000 บาทนับหนึ่ง 23,000 บาทนับสอง เอาอีกไหมคะ เอาอีกไหม 23,000 บาทปิดประมูลค่ะ ขนลุกเลย โอเค ขอบคุณมากค่ะ คุณพี่คนหนึ่งค่ะพี่คนหนึ่ง